นักเรียนกลับบ้านได้ กลับบ้านได้แล้วนักเรียน นักเรียนจูจี้
ลือให้เหรอ
ซื้อให้ของแม่ไง
อะไรเหรอ
แพมเพิร์ส
อ๋อ เออใช่ จะลืมมาไปแล้วดิ
ไปกลับบ้านนักเรียน เป็นนักเรียนเหรอ
ฮะ
เป็นนักเรียน กลับบ้านอันนี้กระเป๋าหนังสือ แม่กระเป๋าหนังสือ
อะไรนะ
อันนี้กระเป๋าหนังสือ ใช่กระเป๋าหนังสือเปล่า กระเป๋าหนังสือ
เออ เอาถุง
ใช้กระเป๋าหนังสือเปล่าหนังสือนักเรียนอะ
นี่กระเป๋าขึ้นไหมอ่ะ
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเนาะ
ไปโรงเรียน
นี่กระเป๋ากระเป๋านักเรียน ใช่เปล่า
นี่เป็นของใครอ่ะ
ของแม่ไงกระเป๋านักเรียนเนี่ย
เออ